ลำพวนวัยวิทย์คีบค้าขายขายั่วไนี่นะคะขายของในบ้านมั่งอะไรมั่งไปอย่างนี้นอ่ะว่าก็จะไปที่อื่นทำไปไม่ค่อยไหวอายุหกสิบสองละเป็นก็เบาหวานนะ่นะหมอหมอเขาว่าเป็นเบาหวานเจ็ดปีละมันจะไม่มีแรงแล้วก็มันก็ชาตำมือกำเท้านะแล้วก็เวียนหัวมั่งกันนิดหน่อยพอนอนมันจะจีบ่อย ี่วันสี่ห้าครั้งเนี่ยทีถ้าไปหาหมอพบแพทย์จำอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะแล้วเขาว่าบอกว่าเป็นเบาหวานก็ต้องให้ให้ยาคุมก็กินเรื่อยมาแต่มันก็บางทีมันก็ดีบางทีมันก็มากอย่างนั้นอนะ่ะเบาหวานนะ่มันจะขึ้นสองร้อยกว่าตรวจตั้สองร้อยกว่าอยู่เรื่อยเลย มันก็อย่างนั้นนไงมันก็เดี๋ยวเขหนักเดี๋ยวก็เบาอยู่งั้นน่งมันไม่ไม่ปกติได้แอบโรงพยาบาลนั่นนะ,นะ,ะแตอย่างนั้นแหละก็พอได้แต่ไม่ไม่ไม่เคยไหวนักก็เป็นเหมือนกันนะครับนิดหน่อยฮิโตรานิดหน่อยมันก็ไม่เหนื่อยมันก็มากกแค่เราทำอะไรไม่ค่อยไหวอ่ะไม่ค่อยไหวไม่มีแรง ลูกสาวแม่ลำพูนรบยวิทย์แต่ไม่ค่อยดีดีอ่ะคือขึ้นขึ้นลงคือเบาหวานพอเบาหวานขึ้นก็นั่นอ่ะเบาหวานขึ้นยายก็เครียดเหมือนกับว่าเป็นโนดเป็นนี่ไปเรื่อยคือเบาหวานมันคุมไม่อยู่มันขึ้นขึ้นลงตลอดก็จะชาไปนี่นี่เขา้ก็ชาตามมือเท้าชาอะไรพวกนี้ก็พอมามันทำให้เครียดมากกว่ายนไม่หายก็มีโรงพยาบาลของรัฐนะนะ แล้วก็กินยาตามที่หมอนัดตลอดก็ไม่ค่อยดีอะค่ะเหมือนยามันก็ดีดอะใหม่ๆก็ดีหน่อยพอนี้เหมือนยามันอ่อนๆลงไปมันก็ไม่ดีขึ้นยัเหมือนเดิมก็เครียดน่ะชอพูดถึงนะมันก็ไม่หายสักทีเดี๋ยวก็คุมเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงบางทีก็เข้าออกโรงพยาบาลเนี้ยไอ้เราก็เครียดๆเ,เห็นแก่ไม่ดีเราก็ไม่พอยจดี ก็มีคนเขาแนะนำก็ต้านึกกับร้องนะเขาแนะนำว่าอ่ากินตัวนี้ด,ดีแล้วเขาก็มาให้ลองก็<ะ>ไม่ค่อยเชือเห็นแล้วก็มันเห็นเป้นอย่างนั้นนะมันก็ไม่น่ากินอะไรเขาบอกว่าเออกินแล้วมันดีลองกินดูมันไม่เป็นไรเราเป็นน้ำเปใสแค่นั้นแหละก็ลองกินมันก็อรู้สึกว่าอย่างก็ร่างกายเรามันจะมันจะดีขึ้นอนะ่ะ เลยก oui, oh, pues so so ็เลยตัดสินใจซื okay, six, uh, okay, ้อเขาโฆษนาบอกกระตาวเลยเชื่อว่าอาจจะมันจะต้องได้เพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกมันมันสบายหน่อยแบบของออกกินจะมันก็เฉยๆปกติธรรมดาอันนี้กินรู้สึกว่ามันจะอย่างก็มันจะเบาเบาร่างกายเราเบาลงไปมั่งงั้นแหละอยากกินเลยนะเช้าซองกินซองก่อนนอนนะนะสอง ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะจะรู้ดีรู้เลยว่าเอออันนี้มันต้ตานเบาหวานได้แน,น่มันมันที่ดูทีแรกคิดว่ามันเป็นของของของเหมือนของของญี่ปุ่นใช่ไหมอ่าดูก็พอรู้เราคิดว่ามันน่าจะดีก็เลยให้ลองก็เห็นผลพูดถึงเดือนนึงไปตรวจเบาหวานแกไม่ขึ้นปกติเลยสองร้อยอ่ะร้อยแปดสิบสองร้อยสอง้อยี่อันนี้ก็ร้อยี่สิบ น้อยสิปกติก็ดูแก่แจ่มใสขึ้นนะไม่ค่อยมึนหัวไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แไปเคแก้วาชัตจะปกติอะไรครับปกติล้วสองสามรู้สึกจะใกล้สามเดือนแล้วนะ้าเค็ครู้สึกปกติ mm hmm. อันนี้กินรู้สึกว่ามันเบามันเบาหวานเราปกตินี้เราก็สบายใจมากร่างกายเราก็ไม่ค่อยเป็นไรได้เจมปากว่าตัวนี้เบิกเบาหวานนี่ได้แน่นอน ได้ช่วยได้ถ้าจะต้องถามต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันช่วยเราได้อะเราก็ซองซองก็ตอนนี้เดี๋ยวนี้ถัดมาแก้หวานละซองนะตั้งแต่ตอนเย็นตอนก่อนนอนเราเราเหมือนเราไม่ต้องเป็นภาระให้แกงแกก็ช่วยตัวเองได้ทำนู่นทำนี่ของแกงไปเนี่ยเราก็คือเหมือนต้องหากินเราก็ต้องดูทำงนานก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแกเท่าไหร่ ขอพกแกเด้ขึ้นแกทํางานได้ทําอะไรหงแก้ไปได้ก็ราอกกระดีเ่อ<ำ>เขาดีก็คงกินไปเรื่อยนะขอให้กินตัวนี้เชื่อใจได้เพราะว่าดีอ่ะแบบเะื่วานเราไม่มีเลยมันปกติ้าเข้า3สามเดือนได้ปกติหมดตลอดไม่เคยไม่เคยก็นกิคสองครั้งก็ยังปกติ เราก็ว่าดีเน,นี่ยพอไอ้กินกับตัวนี้เราลองช่วยกันช่วยกันลองกินเนาะเพราะว่ามันดี